ขออนุโมทนา เอาฮือปอนเนาะ ยะถาวะริวหาปุละปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตตินัง เปตนังอุปกัปปติอิสิตังปัฏฐิตัง ตุมหังคิปปะเมวะสมิจจันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณีโชติละโสยะถา
สพพิติโย
โย
วิวัช
วิวัจจันตุสัพัพะโรโค
ชันตุส พพโร
วินา
วินาส
สันตุมาเต
ตุมาเต ภวะ
ภวะตุวันตระ
วันต รายโย
โย สุข
สุขี
ี
ทีขายุโก
ติกายุโก
ภวะ
ภวะอภิวา
วั ฒนาสี
ทานาสิ ลิสนิจังวุ
ลิส นิ วุ ธาป
ธาปจาย
จาย โน
โนจัตตาโร
จัต ตารโอ
ธรร
ธรรม
มาวัฏันติอา
ทันติอายุวันโน
ยุวันโน สุข
สุขัง
ั ง ภาลังสัพพพุท
พ รัง ทานุภาเว
ธานุภา เว นะสัพพธัมมานุภา
นัส พ มานุภาเว
เว นะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนัง
สังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคลา
วินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก
สิริวัฏโก
ยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโก
สุขวัฏโกโหตุ
สัพ
พทาทุกขโลกพยา
เว
ลาโสกาสาตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสัน
ตุจ
เตจะสาเจยสิทธิ
ทานัง
ราพังโสติภาคยัง
สุขัง
พรังสิริอายุจวัน
โน
จะโพคังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุ
จะชี
วสิทธิภวันตุเตภวันตุ
สัพ
พมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ที
ภวันตุเตภวตุสัพพ
มัง
ครังราคันตุ
สัพ
พเทวตาสัพพ
ธรรมา
นุภาเวนัส
สัทธา
โสทิภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังครังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
เอาละเดี๋ยวจะ